สายปิ้งย่างต้องมีแล้ว เตาย่างไฟฟ้าไร้ควัน 3 in 1 Alectric Plus รุ่น SG1X2 จะปิ้งย่างชาบูซุกี้ หรือทาโกยากิทำได้ง่ายๆในเครื่องเดียว บอกเลยโคตรคุ้ม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยค่ะ
เมื่อเราเปิดกล่องออกมาเราก็จะพบกับตัวเครื่องที่ดูเรียบหรูดีไซน์มินิมอลแบบนี้ค่ะ สีสันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวเครื่องจะมีให้เลือก2สีนะคะ จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มที่2จะเป็นปุ่มระบายควันค่ะ ให้เรากดค้างไว้ 3 วินาทีนะคะ ตัวเครื่องก็จะทำการระบายควันโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ปุ่มที่3จะเป็นปุ่มอุณหภูมิแล้วก็เวลานะคะ วิธีการตั้งอุณหภูมิหรือว่าเวลาให้เราใช้วิธีหมุนเอาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นอุณหภูมิสำหรับเมนูอาหารต่างๆค่ะ เช่นเมนูผักก็จะประมาณ 160 องศานะคะ หรือว่าจะเป็นเมนูปิ้งย่างก็ปรับได้สูงถึง 210 องศาเลยค่ะ สำหรับฝาหม้อจะเป็นกระจกกันความร้อนค่ะ ดีไซน์สวยหรูน่าใช้มากๆเลย ตัวขอบฝาเนี่ยก็จะเป็นยางซิลิโคนหุ้มไว้นะคะทำให้เวลาที่เราปิดฝาหม้อเนี่ยมันไม่ลื่นไม่ไหลหลุดแน่นอน แบบนี้ก็ ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปกระแทกอะไรแตกด้วยนะคะ ภายในกล่องก็จะมีหม้อแถมมาให้ 3 แบบเลยนะคะ เป็นแบบ 3 in 1 แบบแรกจะเป็นถาดสำหรับปิ้งย่างค่ะ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นรูสำหรับระบายควันนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะดูดควันเข้าไปด้านข้างตรงนี้ค่ะ บริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นขดลวดทำความร้อนค่ะสำหรับตัวถาดเนี่ยเคลือบมาอย่างหนาเลยค่ะ รับรองว่าใช้งานทนทานแน่นอน ตรงกลางก็จะมีรูระบายน้ำมันนะคะสำหรับเวลาที่เราปิ้งย่างแล้วก็น้ำมันก็จะไหลลงไปตรงกลางนี้เลยค่ะ ถาดต่อไปจะเป็นส่วนของเตาทาโกยากิค่ะ จะมีหลุมมาให้ถึง 15 หลุมเลย แล้วก็พร้อมเคลือบอย่างดีอย่างหนาเลยค่ะ รับรองว่าใช้งานทนทานแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้น้ำมันมากค่ะ มันไม่ติดแน่นอนนะ เพราะว่ามันเป็นกระทะเคลือบค่ะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีหูจับมาให้ค่ะ เป็นหูจับพลาสติกกันความร้อนนะคะทำให้เราทำอาหารได้อย่างปลอดภัยค่ะ แล้วก็ จับได้ไม่ร้อนมือแน่นอนนะคะ แบบนี้ แล้วก็เวลาที่เราจะเปลี่ยนการใช้งานเนี่ยก็เปลี่ยนได้ง่าย ๆเลยค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนถาดเท่านั้นนะคะ เวลาที่เราจะนำไปล้างทำความสะอาดเนี่ยก็ง่ายค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นร่องสำหรับขดลวดค่ะ ขดลวดทำความร้อนก็จะอยู่บริเวณร่องนี้นะคะทำให้เวลาที่เราทำทาโกยากิเนี่ยมันจะร้อนเร็วดีมากเลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นหม้อสำหรับต้มชาบูหรือสุกี้ค่ะ ตัวหม้อเนี่ยลึกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เคลือบมาอย่างดีเลยค่ะ หนามากๆ ก็เหมาะสำหรับเอาไว้ทำซุกี้หรือชาบูทานในบ้านค่ะ ในส่วนของโหมดชาบูหรือซุกี้เนี่ยจะปรับอุณหภูมิได้สูงถึง 100 องศาค่ะ แล้วก็จะไม่มีระบบดูดควันด้านข้างนะคะ เพราะว่าระบบดูดควันเนี่ยจะอยู่ภายในตัวเครื่องตรงนี้ค่ะ ในส่วนของระบบดูดควัน เราจะต้องใส่น้ำลงไปภายในถาดนี้นะคะ เครื่องก็จะทำการดูดควันเข้ามาในถาดนี้ค่ะ แล้วก็น้ำมันส่วนเกินจากการปิ้งย่างก็จะไหลลงมาในถาดนี้ด้วยนะคะ เวลาที่เราจะล้างทำความสะอาดก็เพียงแค่ถอดออกมาล้างทำความสะอาดค่ะ ในส่วนของถาดนี้จะต้องใส่เฉพาะน้ำเย็นเท่านั้นนะคะ ส่วนประกอบของเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่องกันดูเลยค่ะ ว่าใช้งานดีจริงหรือเปล่า แล้วก็ดูดควันได้จริงไหมค่ะ อันดับแรกเราก็จะเติมน้ำเย็นลงไปในถาดนี้ก่อนนะคะ นะคะ ถ้าเราถอดถาดออกมาโดยที่เครื่องยังทำงานอยู่เนี่ย เครื่องก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้นะคะ ให้เราปิดเครื่องก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถอดถาดออกมาค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำเย็นลงไปในช่องนี้นะคะ เพื่อที่เครื่องเนี่ยจะได้ทำการดูดควันลงมาในนี้ค่ะ ใส่น้ำเสร็จแล้วก็ดันกลับเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเปิดเครื่องก็จะมีเสียงเครื่องดังขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่โหมดแรกกันก่อนค่ะ เราจะทำเตาทาโกยากินะคะ แต่วันนี้โบไม่ได้ทำทาโกยากิให้เพื่อนๆดูนะคะ โบจะเอาเป็นไข่นกกระทาค่ะ มาหยอดให้ดูนะคะว่าเตาทาโกยากิทำงานยังไงบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้เรากดปุ่มเปิดปิดเครื่องก่อนค่ะ เปิดเครื่องแล้วก็กดปุ่มนี้นะคะ ก็จะมีอุณหภูมิขึ้นที่หน้าจอแสดงผลตรงนี้ค่ะ ถ้าเราอยากได้อุณหภูมิที่ลดต่ำลงเราก็แค่หมุน ลดลงแบบนี้นะคะ ถ้าอยากได้อุณหภูมิสูงขึ้นเราก็หมุนขึ้นไปค่ะ แบบนี้นะคะ อุณหภูมิเนี่ยปรับได้สูงถึง 210 องศาเลยค่ะ ร้อนดีมากๆ เดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปสำหรับไข่ของเรานะคะ เราก็จะปรับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 100 องศาก็พอค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยนะคะ ตอนนี้ไข่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ถ้าอยากให้สุกข้างหน้าด้วยเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ ตอนนี้ไข่ของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ สวยงามน่าทานมากๆ เดี๋ยวเรามาลองแคะกันดูนะคะ ว่าจะ ร่อนดีไหม อันนี้แบบไม่ใส่น้ำมันเลยนะ เพราะว่าตัวกระทะเนี่ยเขาเคลือบมาอย่างดีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำมันเลย ดูสิ ร่อนแบบง่ายมาก เสร็จแล้วค่ะ เมนูไข่นกกระทาเราน่าทานมากๆ ต่อไปจะเป็นโหมดการต้มชาบูหรือซุกี้ค่ะ เราก็แค่วางหม้อลงไปที่เครื่องแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เราเสียบปลั๊กไฟ จะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเครื่องทำงานแล้วนะคะ ต่อมาให้เรากดปุ่มแรกค่ะ ปุ่ม on ก็จะขึ้นเป็นโหมด grill แบบนี้นะคะ ให้เรากดปุ่มกลาง เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นโหมด Hot Pot ค่ะ กดค้างไว้ 3 วินาทีนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาที่โหมด Hot Pot ค่ะ อุณหภูมิสูงสุดของโหมดนี้จะอยู่ที่ 100 องศา เราสามารถปรับลดอุณหภูมิได้ตามความต้องการได้เลยค่ะ ต้มน้ำซุปรอให้เดือด จากนั้นเราก็ใส่ผักใส่หมู ใส่เนื้อสัตว์ที่เราต้องการลงไปได้เลยค่ะ หม้อชาบูใบใหญ่สะใจมากๆเลยค่ะ ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะแบบนี้ หรือจะวางบนโต๊ะอาหารโต๊ะกินข้าวก็ได้ค่ะ ตัวหม้อเนี่ยไม่ได้เกะกะเลยนะคะ รูปทรงเนี่ยค่อนข้างกระทัดรัดค่ะ เวลานั่งทานกันหลายๆคนเนี่ยมันก็จะพอเหมาะพอดีเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยก็สวยงามมากๆเลยค่ะ จะเป็นสไตล์ modern minimal นะคะ เรียบหรูดูดีค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทดสอบโหมดปิ้งย่างกันค่ะว่าดูดควันได้ดีจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นเราก็เสียบปลั๊กกันก่อนเลยนะคะ พอเสียบปลั๊กไฟก็จะเข้าแล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนแบบนี้ค่ะ ให้เรากดปุ่ม power ปุ่มแรกนะคะ จากนั้นก็หมุนปรับอุณหภูมิได้ตามชอบเลยค่ะ โหมดนี้จะปรับได้สูงสุดถึง 210 องศาเลยนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวเตาย่างเนี่ยจะมีช่องตรงกลางที่ออกแบบมาเพื่อระบายน้ำมันนะคะ ตรงช่องบริเวณตรงกลางนี้ เวลาที่มีน้ำมันไหลออกมามากๆ ก็จะไหลลงไปในช่องนี้เองเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่เราย่างหมูมีควันออกมาเยอะๆเนี่ย ตัวควันเนี่ยมันจะดูดเข้าไปที่ช่องข้างๆนี้ค่ะ จะมีช่องดูดควันทั้งสองข้างเลยนะคะทำให้เวลาที่เราย่างอะไรที่มีควันเยอะๆเนี่ย ควันก็จะไม่ออกมารบกวนในห้องค่ะ เตานี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบปิ้งย่างนะคะ จะใช้ในบ้านในห้องในคอนโด หรือว่าในหอพักก็ใช้ได้ค่ะ ควันก็จะไม่ออกมารบกวนในห้องนะคะ เวลาที่เราทานปิ้งย่าง กลิ่นก็จะไม่รบกวนในห้องค่ะ แล้วตัววัสดุที่ใช้เนี่ยแข็งแรงทนทานดีมากๆเลยนะคะ ตัวกระทะเนี่ยเคลือบอย่างหนาเลยค่ะ รับรองว่าอยู่ทนอยู่นานแน่นอนนะคะ ซื้อไปคุ้มแน่นอนค่ะ สำหรับตัวเครื่องจะมีให้เลือก2สีนะคะ จะมีสีขาวไอวอรี่แล้วก็สี Hell Navy เป็นสีน้ำเงินสุดเท่เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะ ตัวเครื่องเขามีรับประกันนานถึง3ปีเลยค่ะ 3 ปีนี้ก็ใช้คุ้มแล้วนะคะสำหรับเตาปิ้งย่าง เดี๋ยวเรามาแกะฝาดูกันเลยนะคะว่า มีน้ำมันไหลออกมาจริงไหม เมื่อเราใช้งานเสร็จเราก็นำไปเททิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็นำมาใส่เหมือนเดิมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Alectric Plus เตาย่างไฟฟ้าไร้ควัน 3 in 1 รุ่น SG1X2 รุ่นนี้ทำได้ทั้งปิ้งย่าง ชาบู ซุกี้ ทาโกยากิ ออปชั่นเน้นๆแบบจัดเต็ม ตอบโจทย์สายปาร์ตี้ปิ้งย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ เดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวไปทานหมูกระทะต่อแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ